กราบสวัสดีครับ ผมวายควันหอม
วันนี้ไม่มีคนขัด
วันนี้ <laughs> วันนี้ไม่มีคนขัด วันนี้เราอยู่กับงานนอกสถานที่มี RC 1 คัน แล้วก็ NSR ตรงนู้นไหนวะ N อยู่นู่น ตรงนู้นนะครับ
ตรงนั้นแถวๆนั้นแหละ
แถวๆนั้นแหละ NSR เป็นงานไล่คาบูส่วนเจ้าคันเนี้ย RC คันเนี้ยทำเครื่องน่าจะเป็นอีกคลิปต่อไป แต่ทีนี้เรามาลื้อเครื่องลงนะครับ อาการก็มีดังมีหอนนิดหน่อย แล้วก็เดี๋ยวจะลื้อมาดูอาการนะครับ เจ้าของรถก็อยู่นี่แหละ
มันดังเลยแหละ
<laughs> ดังเลยแหละ
วิ่งแล้วมัน
แล้วก็สตาร์ทติดยากนะครับคันนี้
เวลาวิ่งแล้ว
นะพี่ลูกไม่เบรก
โอ้ ถอดมาเร็วจังถอด
มันเคยดับมาแล้วแหละ ดับแล้วก็ติด
น่าจะเป็นที่หลีดด้วยแหละพี่
ติดแล้วก็ดับ
น่าจะหลีดด้วย
วิ่งไกลไม่ได้ตอนแรก
เหรอฮะเนี่ยจะถอดอันนี้ออกมาเลยเนี่ยเดี๋ยวจะยกเสื้อออกมาเลยง่ายๆเลย
เออจริงแหละไม่ต้องถอดประเก็นหรอก
ต้องถอดแม่งหรอกไงก็ต้องทำทั้งคันอยู่แล้ว
เฮียเอามาทุกอย่างยกเว้นค้อน
ค้อนเขาน่าจะมีแหละ นี่ท่านผู้ชมอันนี้มันเป็น RC น่าจะเป็นตัวหม่ำหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่ามันดูแบบดูเสื้อฝามันดูพิลึกพิลึกอ่ะ มันดูไม่เหมือน RC ทั่วไปอ่ะ น่าจะเป็นตัวหม่ำหรือเปล่าเพราะปกติเลขเครื่อง RC อยู่ตรงนี้ใช่ป่ะนี่มันอยู่ตรงนี้ เลขมาอยู่นี่นะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็น RC อะไร แต่รู้ว่าเป็น RC
เออใช่หรอกมันไม่ใช่ SR หรอก
ไม่ใช่เมดแน่นอน A31 แปลงป่าวะเหมือนเป๊ะเลย
เฮ้ยไม่ใช่ เหมือนเลย
<laughs>
ร้อย
นี่ท่านผู้ชมถอดมาแล้วนะครับ
พออะไรยัง
ถอดเสื้อฝามาแล้ว
พอนมายัง ก้านหลวมแน่ๆนี่นะ
รวมใช่ไหม
หลวม
ผมว่าน่าจะเพราะว่ามันดัง
ก้านเดิมๆเครื่องไม่เคยทำเลยมั้งเนี่ย
โอ้โห แทบหลุด
ลูกไซส์150
เนี่ย
ก็53.5
นี่นะฮะเป็นรอยแถบ
เห็นเขาว่าก็ไปทำมาแล้วด้วย
ไหนไปดูดิ
แต่ไม่รู้ทำอะไรบ้าง
ก้านไม่ได้เปลี่ยนเห็นไหมยังรถเดิมๆแบบไม่เคยแกะเลยดูข้อวงเขาเหวี่ยงก้านเดิมไม่เคย
บอกก็พอได้ท่านผู้ชม59เลยไหมพี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปร่มๆนี่ประเคนรุ่น
<laughs>
ประเก็นเลย
สปริง
ใช่เหรอเป็นคอท่อพี่
เขาใส่ไปสัก2
แต่ก็
อันเนี่ย
มันก็ยังรั่วมั้งรั่วไหม
ตอนนี้ท่านผู้ชมเรายกเครื่องลงมาแล้วนะครับ งานไวกันซะไม่มี ยกเครื่องลงมาแล้ว
ถนัดอยู่แล้วเรื่องงานยกเครื่อง
เดี๋ยวต่อไปเราจะไปไล่เอ็นกันนะครับก็แถวนี้แหละก็อยู่นี่แหละไม่ไปไหนอ่ะ เอาล่ะท่านผู้ชมได้เวลา NSR แล้วนะครับ
วางมือป่ะ
พอมือเหรอ
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่วางมือ
นี่เขาเอาที่อะไรพอกมาเนี่ย
รุ่นนี้รุ่นพิเศษ
อะไรมันรั่วหรือไงเนี่ยดูดิพอกมาปิดเสื้อปิดนี่หมดเลยท่านผู้ชมเห็นไหม
เสื้อลูกมันใหญ่ไง
เรซิน
พอก
ใช่เหรอวะ
ลูกมันใหญ่
แข็งมันแตกไม่ใช่เหรอ โอ้โห
มันแตกว่าเขาบอกว่าเขาจะเอาไปเชื่อม แต่ทำไมไม่รู้เขาทำแบบนี้
โอ้แล้วเวลาแกะเสื้อนี่
สุดยอดไปเลย
ใช่ก็ผมว่าตอนแรกว่าจะแยงเสื้อแต่ดูสภาพเสื้อแล้วก็
ปัญหาเลยเนี่ย ไม่ไหวหรอกพี่
ไม่รู้ว่าจะแกะยังไง
แกะได้อะใส่ไม่ได้ใส่แล้วใช้ไม่ได้
อ้าวพี่แกติดประเก็นมาให้แล้ว
อ๋อ โอ้เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
ปกติ ขโมย
เสียงอะไรวะเสียงวาวเหรอ
ว้าว ก็ปกติดีนะ
ขี่แล้วเป็นไงพี่
เวลาใส่ท่อเดิมแล้วเสียงมันแหลมๆผมก็ไม่แน่ใจเป็นที่นี่หรือเปล่า
เป็นไงนะ
แหลมแหลม
แหลม
อ๋อ มัน เปิดแบบไอ้ที่จะแวะ ว่า
ท่อเดิมปกติมันจะไม่ท่วมไง
อืม
แต่ คือที่เราทำเครื่องมาแล้ว
เออ ไอสัตว์มันเปิดน้ำมันอยู่ป่าวะ
มันหนวกหูมากเลย
เปิดแล้ว
ใช่เปิดนี่เปิด
อันนี้เปิดอยู่ไหมพี่
อันนี้เปิด
อ๋อ
เมื่อกี้ปิด
แล้วเวลาจอดบางทีก็ท่วม
น้ำมันเหรอพี่
วันนั้นอยู่ดีๆก็ท่วมเฉยเลยติดเครื่องยังท่วมเลยนะ
คาบูเดิมเนี่ยนะ
ใช่ครับบูเดิม
ให้จับไว้ให้แล้วมานั่งตรงนี้ไหม
ตอนแรกขบวนเนี้ยคือรถ เขาไออาเนี่ยเขาใส่เสื้อแยง แล้วก็ไปทำมาใหม่ ร้าน น่าจะ600
ลองถอดกองวิ่งไหม
มันดูเหมือนมันจะตันกองอ่ะ
เนาะ
แต่ตอนนี้เริ่มนิ่งขึ้นละเห็นไหม
อืม อันนี้เราปรับอากาศไปท่านผู้ชมนะครับก็ร้อยเขาไปขี่แต่ผมว่ามันต้องถอดกองอ่ะท่อท้องมันใหญ่เกินไป ใช้คำว่าเกินนะแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามันลูกอะไร
น่าจะลูกประมาณไซส์100มั้งพี่เสีย
เนี่ย ไซส์100ไม่พอหรอก ท่อเบ้อเร่อเลย เขาขี่แค่นี้เหรอ
ถนนใหญ่ ไป warm ให้มันร้อนไป warm ให้มันร้อน
อ๋อ วอร์ม ปลายเป็นไงพี่
อัน
ไม่ปัด
กองถอดกองเหรอ
ต้องหรือกองออกแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นลองดูพี่
มันก่อนจะขึ้นมันก็ช้าถ้า6,000รอบถึง6,000อ่ะขึ้นดี
ผมว่ามันเรื่องปกติของท่ออะพี่
ท่อมันรอพี่
ใช่ท่อมันลูกมันใหญ่อะเนี่ย
แต่ถ้าจะจูนคาบูให
ท่อเดิมก็ไม่ขึ้นนะรอบปลาย
รับท่อครับ เหรอ
ผ่าไหมพี่เคยผ่าท่อยัง
งั้นน่าจะกองแล้วล่ะ
ยัง
อ๋องั้นท่อเดิมอาจจะตันกันนะไอ้ที่รุ่นนี้มันเปิดไงวะ
เปิดข้างหลัง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อ๋ อลืมแล้ว
โหมีอยู่ที่บ้านแท้
รถลูกค้าผมมันไปดึงอย่างนี้
ๆเหมือนกัน
รถลูกค้าผมเขาไม่ได้เปิดไง
อ๋อ อันนี้อะไรเนี่ยสี่แฉกโหนดกุ้งเอาไม่ต้อง
เอาแค่ตัวนี้ออก
เนี่ยมันจะเป็นเหมือน VR เนี่ยมันจะเป็นกิฟต์อย่างนี้สองอัน
มันมีกิฟ มันมีเขี้ยวเนาะ
แค่นี้แล้วก็เอาโดยตัวสองยกออก
อันนี้เบอร์หกเหลี่ยม
คลาสสิกคลาสสิก
เฮ้ยเดี๋ยวเราถอดกองออกท่านผู้ชมถอดทิ้งคือทิ้งไปเลยอ่ะ ถอดทิ้งแบบทิ้งไปเลยไม่ต้องใช้มาแล้วกอง
รุ่นนี้ใครเขาใช้กัน
เขาไม่ใช้กันหรอก เนี่ย เข้าไปคออ๋อเป็นโรคประจำอยู่แล้ว
กอง
คอมันดิ้น
อ๋อเรื่องของ
<laughs> ดึบดับดึบดับ
กองก็ถอดออกมาแล้วนะ ไม่มีไส้กรองแล้ว
ไม่มีไส้กรองเหรอ
ใช่
อ๋อเป็นแผ่นเหล็ก ในกล้องอาจจะไม่เห็นท่านผู้ชมนะครับแต่ก็ทิ้งไปเลยไม่ต้องใช้หรอกของแบบนี้ เดี๋ยวมาดูกันเข็มเร่งล็อกอะไรท่านผู้ชม ดูสิ สายตัวลูกเปื่อยป่ะเนี่ย
ล็อก3
ปรับล็อก2เลยล็อก1ไปเลย
บางไป
เอาไปเลย ลองดูก่อนมันต้องไล่จาก1มาจะง่ายกว่า
อ๋อ1 2 3 4
แต่เขาว่า
เหมือนเข้าเกียร์แหละ
ท้ายมันไม่เดินเหรอพี่หรือไง
ท้ายเขาบอกท้ายมันหาย
ท้ายมันหายเหรอ5ไปเลยงั้นอ่ะถ้าท้ายหายก็5เลย
ล็อกอะไร
สุดท้ายเลย ลง
อ๋อ
ประมาณ 6,000 รอบอ่ะ
ล่างสุดเลย เหรอพี่ไม่ไปแล้วเหรอ
ขึ้นเร็วใช่มันขึ้นเร็วมาก
คือ
อ๋อมันขึ้นเร็วแต่มันไม่ไหลไป
เขาบอก ใช่มันขึ้นเลยแต่มันไม่ไหล
อ๋อ นี่ว่าท่านผู้ชมถอดคาบูมาเว้ยดูแม่งดัดลูกลอยมาดิ โอ้โห เอ้ยเดี๋ยวก่อนสิ จมไปแล้วเนี่ยดูดิโอ้โหไม่เคยเห็นใครแม่งดัดเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยเนี่ย
คุ้มค่าคุ้มค่า แป๊บนึงเดี๋ยวเทสก่อน
โอ้ กักอยู่ไหม
แค่นี้มันก็กัดนะเนี่ย
ใช่เหรอ
มันกลางตรงนี้เดี๋ยวมันดัดเดี๋ยวลองดัดคืนก่อนผมว่าดัดคืนมันอาจจะดีกว่าก็ได้
เหรอลองดู เนี่ยท่านผู้ชมดูแม่งดัดมาดิ ดัดมาซะจมไปเลยอ่ะ
อันนี้ก็น่าโอเคแล้ว
นี่ท่านผู้ชมหลีดมันปิดไม่สนิทนะครับมันมีอ้าอยู่แถบหนึ่ง
อยู่ฝั่งนี้เนี่ย
ใช่ไหม
ใช่ฝั่งนี้
เนี่ยท่านผู้ชมหลีดมันอ้านะครับ
เปลี่ยนอีกก่อนไหมต้องเปลี่ยนแผ่นนี้ใช่ไหม
ใช่พี่ถ้าให้ดีเปลี่ยนเดี๋ยวเห็นไหมท่านผู้ชมโอ้ยเหี้ยแม่งอย่าเรียกว่าปิดไม่สนิทเลยแม่งเรียกว่าอ้าอะไรเงี้ยเห็นไหม นะครับเห็นแสงลอดมาเลย น่าจะฝั่งเดียวมั้ง ฝั่งเดียวนะครับ อ้าหนักเลย
เพราะว่ามันมีปัญหาอยู่ว่าแค่
นี่เว้ยท่านผู้ชมช่างอาร์มกำลังเปลี่ยนอะไรนะ
โอลิง
โอลิงไอสัตว์ดูแม่งไอ้เหี้ยเอากาวร้อนทามาบ้างเนี่ยดูดิ
ไอ้แข็งชิบหายดูสิ
แม่งงัดไม่ออกอ่ะ เขาให้ช่างแถวๆนี้ทำแหละฮะเนี่ยแล้วดูแม่งเอาไปทำไอ้เหี้ย ดูโอลิงแม่งไอ้ตัด แม่งแข็งเป็นหินเลยนี่ท่านผู้ชมหลังจากไล่นู่นนี่นั่น คาบูเดิมนี่แหละท่านผู้ชมเสียงฟังลื่นหูขึ้นเยอะนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนนะอันนี้มันเป็น N7 มาจริงๆมันไม่ใช่ตัว N7 แต่
มันจะต้องเป็นเอ็นธรรมดา
ยังไม่ N ธรรมดานี่เป็น N7 มาเดี๋ยวให้พี่เจ้าของรถไปลองขี่ ปลาหมึกอร่อยไหม
เหนียว
เหรอ ไปสั่งร้อยหนึ่ง
ใช่เหรอคนละ50ไง
100อย่างละ100
ใช่เหรอ คนหนึ่งอะนะ100
อือฮึไม่รู้กูหิวกูซื้อมาหมดอ่ะ เดี๋ยวเราเติมพลังกันอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมรอลูกค้าเข้ามา <laughs> เราไม่ได้เดินไปถ่ายนะปากซอยมันอยู่ไกลนะครับเนี่ย เดี๋ยวรอฟังจากปากลูกค้าแล้วกันง่ายๆผมก็นั่งกินตรงเนี้ยหิวเหลือเกิน ผู้ชมไม่ได้ถ่ายขออภัยกำลังจะกิน <laughs> เขาบอกมันสะดุดนะครับสะดุดแล้วก็ตอนผ่อนคันเร่งมันจะดับ
ผมตั้งรอบไว้ต่ำ
เพราะว่า แล้วมันหนาด้วยนะครับแยงนมหนูไปแล้วก็ใส่เข็มเร่งล็อก5นะครับ
เดี๋ยวปรับไปล็อก3ดู
เดี๋ยวลองปรับเป็นล็อกกลางนะครับแล้วให้เขาไปวิ่งดู อันนี้ปรับเข็มเร่งไปล็อก3นะผู้ชม
ล็อกสองล็อกสอง
ล็อก2เหรอ
ใช่
ผมกินปลาหมึกอยู่เลย รอบกลางแม่งตีตีว่ะ เสียงมันตีตีมันไม่แวดอ่ะ
ใช่มันไม่เหมือนน้ำมันหนา ก่อนเนี่ยมันปื้ดไปแล้ว
แต่อาจจะดีกว่าก็ได้นะต้องลองขี่
ใช่มันต้องดูขี่เบิ้ลไม่ค่อยรู้
ใช่ไม่รู้หรอกต้องลองขี่ ลองขยับมือดูหน่อย ลื่น ลื่นจริง ได้ 14,000 นะผู้ชมกับคาบูเอ็นเจ็ตนะครับแล้วก็การไล่คาบูแต่มันยังไม่จบนะยังไม่ได้ขี่นะนี่แค่ลองเบิ้ลเฉยๆ กับท่อเลดไร้สำนักนะครับท่อตลาด เดี๋ยวได้เลิกเอาไปลองนะผู้ชม เป็นไงพี่ขี่ดีขึ้นเยอะไหม
เฮ้ยยัง
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่เราด้วยที่มีสัมผัส
เสียงใสแล้วผู้ชม ท่อตลาดนะฮะ ไปพี่เดี๋ยวผมให้กำลังใจอยู่นี่แหละ ที่ไม่ไปดูไม่ใช่อะไรนะท่านผู้ชมเพราะไอ้ถนนข้างหน้าเนี่ยมันเป็นถนน2เลนเว้ยเราตามไปเขาก็ไม่ได้ซัดตั้งแต่ตอนที่เขาออกไปนึกออกป่ะเขาก็จะไปซัดตอนที่มันโล่งๆแล้วอ่ะก็เลยไม่ได้ตามไปดูนะครับเดี๋ยว เรารอให้กำลังใจตรงเนี้ย เสียงต้นอ้วก เฮ้ยอะไรเรา อ๋อช่างอาร์มซดท่อมด้วย คนท่อมใหญ่เลย ใช่เหรอวะ
เป็นง่อยไปแล้ว
มาแล้วท่านผู้ชมหลังจากห่างหายไปนานนะครับเขาอะหายไปนานผมมาอยู่เนี่ย ไม่รู้รอบนี้เป็นไงหรือติดใจก็ไม่รู้เดี๋ยวรอฟังนะครับว่ายังไง มาแล้วมาแล้ว กล้องแม่งมัวมัวว่ะ เป็นไงพี่รอบนี้
โอเคแล้วครับ
อันนี้คือโอเคเลยใช่ไหม
ใช่104
104เหรอถึงว่าไปซะนาน
น่าจะเหลือ
เหลือๆด้วย
ใช่
โอ้ เราจูนกันยังไงให้มันได้104วะจากทีแรกวิ่งไม่ออกนะ
วิ่ง80แต่ก่อน
อืม
ตะกอน80แล้วพี่
มันแต่ก่อนมันคือมันไม่ได้ลากเกียร์ขนาดนี้
อ๋อมันลากไม่ได้ใช่
คือ
ก็
ไหม
ใช่มันลากไม่ได้เลยคือ
แต่ก่อนมันได้แค่8 8 8 9 พัน10,000ไง
อ๋อ
คือ คือวิ่งไปก็คือสับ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 ไปเลย อย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้สุดเลยใช่ไหมพี่
จะเป็นสภาพเนี้ยมันจะเป็นสภาพเนี้ย แต่นี่ก็คือลากได้7-8,000
อืม
รอบอะยังไม่หมดเกียร์
โอ้สเตอร์น่าจะหมดก่อน
คงงั้นนะผมว่าสเตอร์ใหญ่ เบอร์เท่าไหร่เนี่ย
นี่อยู่หลัก38ได้มั้ง
39 39
โอ้39
ข้างหน้าต้องดูข้างหน้าเท่าไหร่
คือมันหมดแค่นี้อะ14นั่น14
โอ้ 14
ต้อง 15
ต้อง15แล้วก็หลังลงไปอีกสัก36
อย่างนี้ไม่พอหรอก
ใช่อย่างนี้หมดแป๊บเดียวพี่
มันหมดเร็วพี่อย่างเงี้ย
มันหมดคือมันจะสั้นใช่ไหม
ใช่พี่
ใช่พี่อย่างนี้มันสั้น
แต่ตอนนี้เกียร์ก็ยาวแล้วนะ
มันยาวกว่าเดิมแต่จริงๆมันต้องยาวกว่านี้
ใช่มันยาวกว่าเดิม อ๋อมันต้องยาวกว่านี้ใช่ไหม
ต้องยาวกว่านี้
ถ้าลงสเตอร์ไม่น่าก็ลงแต่หลังก็พอพี่
ใช่ลงแต่หลังก็ได้
ใช่ คือมันมีคือที่ร้านมันสุดแค่นี้
ใช่ใช่
อ๋อ
คือเขามีให้สุดแค่นี้
สเตอร์หลังมันส่วนมากมันจะหายาก
เพราะว่ารุ่นนี้มันแปลก
เออสเตอร์หน้าจะหาง่ายกว่า
เมื่อก่อนมีนะ
ถ้า ใช่เหรอพี่
เมื่อก่อนมี
ถ้าลงสัก14 36อ่ะ
ผมจัดลูกค้าเลยแปลงเอาดุมแดชใส่แล้วก็ซีลวดง่ายจบ
<laughs>
เมื่อก่อนมีของนะแต่ตอนนี้ก็คือมันเปลี่ยนไป
มันหม ดสต็อก
ใช่ใช่
เขาไม่ค่อยทำกันก็สื่อจังหวะอย่างเงี้ยมันขายไม่ได้เขาก็ไม่เอามาขายหมดแค่ไหนก็แค่นั้น
จริงพี่ ครับ
ไม่งั้น
อ่ะท่านผู้ชมวันนี้นะครับมาต่อกับ RC เหมือนเดิมตอนนี้เรายกเครื่องขึ้นไปแล้วประกอบแล้วเหลือแต่ลองขี่ ให้เจ้าของรถไปลองขี่นะครับ เดี๋ยวต้อง
ตั้งรอบให้มันสูงกว่านี้หน่อย
น้ำมันมันหนา
ใช่ไหม
ลองขี่ให้มันร้อนดูพี่ ลองไปสับดูโดดไหม
มันก็โดดแล้ว
อันนี้ก็ ทำตามสเต็ปนะผู้ชม ทำไมเขาวนมาเร็วยัง ก็มีหวีคาด2ชั้นแยงเสื้อแยงคาบูเปลี่ยนลีดนะครับ แล้วก็หลักๆก็จะประมาณนี้แหละแล้วก็ฟิตเครื่องนี่แหละเป็นลูก55นะครับ เป็นไงพี่มีปัญหาอะไรเหรอ อ้าว ทำไมมาเร็วยัง
ก็พี่แกไม่ค่อยไว้ใจคอรถไง
ไม่ก็ มันจะรัวไปมันรัวไป
กับ
มันร้อนแล้วมันอย่างนี้แหละพี่ผมว่าคาบูน่าจะไม่ดี
ต้องหลีลงหน่อย
จูนอากาศออกไปไหมอ่ะ
เพราะพอเราหลีมากมันก็จะดับเห็นป่ะ
เอาอากาศออกดิ
ออกแล้วเนี่ย
ออกอีก
ออกไปรอบกว่าแล้ว
ต้องออกอีกต้องตามรถตามรอบไม่ได้หรอก เอาไม่ให้มันดับอ่ะ เห็นอย่างนี้ก็ลูก55นะท่านผู้ชม ลูกอากิล่าไซส์100
เห็นไหมมันดับ
คาบูนี่แหละ ลองไปขี่ให้ร้อนดูก็ได้พี่ข้างหน้าถนนหรืออะไรก็ได้ หรือลองไปรอบตรงนี้สักหน่อยก็ได้
นี่ตรงนี้ก็ได้น่าง่ายกว่า
ลองให้มัน
ไปหน้าถนนเดี๋ยวมันดับ
นะแล้วก็อยู่ท่ามกลางสวนผักนะครับช่วงที่ทำงานกับธรรมชาติเหลือเกิน เนี่ย เข้าไปถนนเฉย
เกียร์มันแข็ง